สวัสดีทุกคนครับ พบกับผม hossalonso ครับ มาเจอกันในช่อง YouTube นี้เช่นเคยนะครับ มาพูดคุยกันในเรื่องราวเกี่ยวกับ ลิเวอร์พูลครับ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบสอง มกราคมนะครับ ลิเวอร์พูลมีคิวลงเตะคืนนี้นะครับ เป็นศึก เอฟ เอ คัพครับ เป็นรายการฟุตบอลถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเลยนะครับ และวันนี้ลิเวอร์พูลก็ลงเตะในรอบที่สาม เจอกับบาร์นสลีย์โดยเป็นการเล่นที่แอนฟิลด์ด้วย เดี๋ยวมาพูดคุยกันว่านักเตะคนไหนที่จะมีโอกาสได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครับ แล้วบรรดาผู้เล่นสำรองที่ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยได้ลงสนามจะมีโอกาสลงเล่นเกมนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาในคลิปนี้รบกวนกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Diip CBD นะครับ เป็นสารสกัดจากกัญชง ใครที่มีปัญหาเรื่องของความเครียด นอนหลับไม่สนิทผลิตภัณฑ์ตัวนี้ช่วยคุณได้นะครับ และนอนใดที่ลิเวอร์พูลเตะดึกๆ อย่างคืนนี้เนี่ยเตะตีสองสี่ห้า แล้วต้องตื่นเช้ามาไปทำงานเช้าวัน ธรรมดาอย่างเงี้ยรถติดแน่นอนครับ แล้วมันจะมีอาการงัวเงียงัวเงีย Diip CBD ช่วยคุณได้ทำให้ร่างกายของคุณนะนอนหลับได้แบบเต็มอิ่มนะครับ แล้วก็ไม่เพลีย แล้วก็ทำให้เราเนี่ยกระปรี้กระเปร่าในตอนกลางวันนะครับ ก็ได้รับการ รับรองจากอย.ด้วยนะครับ ใครที่มียัง ปัญหาเนี่ยก็สามารถลองใช้ได้ และใครที่ยังไม่มั่นใจเนี่ยก็สามารถไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ฟรีครับ ตามช่องทางที่ผมให้ด้านล่างนี้ไว้นะครับ โอเคครับ ในศึก เอฟ เอ คัพ รอบสามครับ ก็จะเป็นทีมพรีเมียร์ลีกนะครับที่ได้ลงเตะในรอบนี้เป็นรอบแรกครับ คือ ยี่สิบ ทีมของพรีเมียร์ลีกแล้วก็อีก ยี่สิบสี่ ทีมของแชมเปี้ยนชิพ จะได้บายในรอบหนึ่ง รอบสองครับ ก็จะมาออกสตาร์ทเตะในรอบที่สามครับ จริงๆ เอฟ เอ คัพ ก็มีตั้งแต่รอบคัดเลือกเลยนะครับ แล้วก็มีรอบแรกรอบสองแล้วมาจนถึงตอนนี้ก็จะมี เอ่อ สี่สิบสี่ ทีมจากสองลีกสูงสุดก็คือพรีเมียร์ลีกแล้วก็แชมเปี้ยนชิพ เข้ามาลงโม่แข่งกันในรอบนี้ แล้วลิเวอร์พูลเองก็เจอกับบาร์นสลีย์ที่มาจากลีกวันนะครับ ความพร้อมเป็นอย่างไรครับ ในค่ำคืนนี้ ลิเวอร์พูลเนี่ยก็น่าจะมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นหลายรายนะครับ โดยเฉพาะตำแหน่งแนวรุก การโฟกัส ผมถามเพื่อนๆก่อนว่า เราอยากให้เต็มที่ในถ้วยใบนี้มากแค่ไหน โอเค ในเรื่องของแชมป์พรีเมียร์ลีกเราคงไม่ได้ไปคาดหวังว่าเราจะป้องกันแชมป์ได้แล้วในปีนี้ ขอเพียงแค่ติด หนึ่งในสี่ หรือ top four เท่านั้นพอครับ เพื่อทำอันดับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า ส่วนในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก มันก็ยังเป็นเส้นทางอีกยาวไกล แล้วก็เป็นงานที่ยากเพราะยังมีเสือสิงห์กระทิงแรดที่ต้องต่อกรนะครับ ส่วนใน เอฟ เอ คัพ เราก็ต้อง มาเน้นนะ สำหรับผมว่าคิดว่าต้องเน้นแล้วแหละ ผมถามเพื่อนๆก่อน คิดว่าต้องเน้นไหมสำหรับถ้วยใบนี้ เพราะเท่ากับว่าตอนเนี้ย คาราบาวคัพไปแล้วพรีเมียร์ลีกก็คงจะ ยาก ก็เหลือแค่สองถ้วยเลยครับกับเส้นทางที่จะ คว้า trophy ในฤดูกาลนี้ ซึ่ง เอฟ เอ คัพก็เป็นงานที่ไม่ได้ยากเท่า แชมเปี้ยนส์ลีกเลยครับ อันนี้ต้องว่ากันตามตรง คำถามคืออาร์เน่อ สล็อตจะ เต็มที่มากแค่ไหน ในมุมมองผมผมคิดว่าควรจะมาโฟกัสกับฟุตบอลถ้วยในประเทศครับ แล้วช่วงนี้ลิเวอร์พูลก็ เริ่มจะทำผลงานการแข่งขันนะผลการแข่งขันได้ ดี หลังจากที่ไม่แพ้ใครสิบเกมติดต่อกันอันนี้พูดถึงในเรื่องของผลการแข่งขันจะไม่ได้พูดถึงว่าผลงานในสนามเนี่ยมันดีนะครับเพราะมันยังมีอะไรที่ต้องปรับปรุงอีกเยอะเลยถึงแม้จะไม่แพ้ใครสิบนัดก็ตามแต่ยังมีรายละเอียด หลายๆอย่างที่ลิเวอร์พูลเนี่ยต้องพัฒนาขึ้นเพื่อ กลับไปสู่ จุดเดิมที่เคยอยู่เมื่อฤดูกาลก่อนก็คือการเป็น เออใช้ว่าจะเป็น จริงๆลิเวอร์พูลก็ได้แชมป์ปีที่แล้วนะก็อยากให้แบบอยู่ในจุดนั้นน่ะทุกๆปีแล้วก็เล่นด้วยความสนุกครับเพราะเพราะฟุตบอลเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็เป็นความ entertain อย่างหนึ่ง การที่คุณจะดึงดูดแฟนบอลได้การเล่นฟุตบอลของคุณ ต้องสนุกครับ ต้องสนุกเลยต้องสนุกถ้าคุณเล่นน่าเบื่อ มันก็ ไม่สามารถจะทำให้ดึงดูดแฟนบอลได้ ลิเวอร์พูล ก็ถูกยกให้เป็นตัวเต็งเหมือนกันใน ในถ้วยใบนี้นะครับแล้วก็ถูกมองว่าเกมคืนนี้เนี่ยเหนือกว่าบาร์นสลีย์อย่างแน่นอนแหละแต่มันก็มีจุดหนึ่งที่ลิเวอร์พูลเป็นรองบาร์นสลีย์เหมือนกันนั่นคือการที่บาร์นสลีย์ได้พักมันเต็มๆสิบวันนะครับ เนื่องจากในเกมกลางสัปดาห์เนี่ยสนามแข่ง มี เอ่อเป็นน้ำแข็งไม่สามารถจะทำการแข่งขันได้ทำให้บาร์นสลีย์จนถึงตอนนี้เนี่ย ไม่ได้ลงเตะมาแล้วสิบนัด แน่นอนว่า สภาพร่างกายอะไรแบบนี้ ดีกว่าลิเวอร์พูลแน่นอนเพราะลิเวอร์พูลก็ลงเตะมาถี่ๆเลยในช่วง Boxing Day นะครับ เอ่อคอนเนอร์ฮูลาฮานครับเฮดโค้ชของบาร์นสลีย์ก็บอกว่าการเลื่อนเกมที่แล้วที่เจอกับพอร์ตเวลก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับเรานะครับในการ เอ่อรักษาสภาพร่างกายครับแน่นอนว่า มันก็ ไปเพิ่มโปรแกรมในช่วงท้ายมันเป็นสิ่งที่พวกเราไม่ได้อยากได้แต่ จริงๆแล้วในเกมนี้ลิเวอร์พูลก็เอ้ยไม่ใช่ลิเวอร์พูลบาร์นสลีย์ก็มี ผู้เล่นบาดเจ็บหลายคนในเอ่อช่วงเวลานี้ทำให้เกมเจอกับเอ่อพอร์ตเวลเนี่ย มันก็ดีขึ้นที่ว่านักเตะเหล่านั้นน่ะ ที่ไม่ลงสนามก็ไม่มีเกม เอ่อกลางสัปดาห์ไปแล้วทำให้ยังมีโอกาสที่จะไปเล่นเกมต่อๆไป ส่วนในเกมนี้เนี่ยคนที่จะลงไม่ได้เลยนั่นคือ กัปตันทีมของพวกเขานะครับ คนเนี้ยเขาเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลด้วยเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลโดยกำเนิดเลยเขาเกิดที่ย่านเมอร์ซี่ไซด์ แล้วก็เคยเซ็นสัญญาเข้ากับอะคาเดมี่ของโบตันเมื่อตอนอายุเก้าขวบ เขาคนนั้นเนี่ย เอ่อ ชื่อว่า อืมเดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะ ชื่ออะไรผม ลูก้าคอนเนล ลูก้าคอนเนล นั่นแหละ เป็นกัปตันทีมของบาร์นสลีย์ แล้วก็เป็นแฟนบอลของลิเวอร์พูลเลย เขาติดโทษแบนครับ หลังจากถูกไล่ออกในเกมที่บาร์นสลีย์เสมอกับวีแกนเมื่อวันปีใหม่นะครับ ตอนนั้นเขาโดนใบแดงในนาทีที่ แปดสิบสาม ไปเตะใส่บิลฮามสันของหลังของวีแกน ซึ่งทาง บาร์นสลีย์เองก็จะขาดแน่นอนก็คือลูก้าคอนเนล ส่วนคนอื่นๆนะครับ อืม มาร์คโรเบิร์ตส์ อันนี้กองหลัง อาจจะไม่ได้มีส่วนร่วมนะครับ แล้วก็ จะได้เนธาเนียล ออกเบต้าเนี่ยกลับมานะครับ เพื่อจะลงเล่นเกมเจอกับลิเวอร์พูล ก็หลังจากที่บาร์นสลีย์ลง เออไม่ได้ลงสนามมา สิบ วันเนี่ยก็ทำให้สภาพร่างกายมันดีแล้วทางเอ่อเฮดโค้ชของบาร์นสลีย์เขาเหมือนบอกว่า เหมือนเป็นพรเลยอะว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องดีเลยที่ ผู้เล่นของพวกเขาเนี่ยได้พักมาเต็มๆเพื่อที่จะมาเยือนที่แอนฟิลด์และมาสู้กับลิเวอร์พูลนะครับ เอ่อนั่นก็คือฝั่งของบาร์นสลีย์นะครับ บาร์นสลีย์เองถ้าใครที่ดูบอลมานานเนี่ย คงจำได้นะในยุคของ เอ่อราฟาเอลเบนิเตสที่ยังคุมลิเวอร์พูลเนี่ย ลิเวอร์พูลชุดนั้นเนี่ยแพ้บาร์นสลีย์ตกรอบ เอฟ เอ คัพนะครับเท่ากับว่าบาร์นสลีย์เคยเขี่ยลิเวอร์พูลตกรอบมาแล้วนะครับ นั่นแหละจำได้ไหมในเกมวันนั้นเนี่ยเมื่อปี สองพันแปด ครับตอนนั้นผมอายุเท่าไหร่อ่ะ สองพันแปด อายุ สิบแปด เนี่ยอยู่ในช่วงของ ปีหนึ่งมหาลัยเลย ลิเวอร์พูลชุดนั้นเนี่ยนำทัพโดยราฟาเอลเบนิเตส ลงเตะรอบที่สี่นะครับ แล้วปีนั้นเนี่ยพวกเขาไปได้ไกลถึงรอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วย สองพันเจ็ด สองพันแปด ใช่ไหมใช่ สองพันเจ็ด สองพันแปด เดอร์เขายิงให้กับลิเวอร์พูลนำก่อนครับก่อนที่สตีเฟนฟอสเตอร์จะตามตีเสมอให้กับบาร์นสลีย์และไบรอันฮอลเวิร์ดมายิงประตูชัยในช่วงทดเจ็บ ทำให้บาร์นสลีย์เอาชนะลิเวอร์พูลด้วยแบบเหลือเชื่อเลยในตอนนั้นนะครับนั่นคือชัยชนะที่บาร์นสลีย์เคยเขี่ยลิเวอร์พูลตกรอบเมื่อปี สองพันแปด ที่แอนฟิลด์ด้วยนะครับนี่ย้ำว่าที่แอนฟิลด์นะครับนั่นก็คือหนึ่งในเหตุการณ์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดเลยในเรื่องของการที่แจ็คผู้ฆ่ายักษ์การที่ ทีมจาก ระดับล่างล้มทีมระดับพรีเมียร์ลีกได้ ส่วนเรื่องของความพร้อมของลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลก็ยังจะไม่มีคอนเนอร์แบรดลีย์นะครับที่มีอาการบาดเจ็บตรงหัวเข่า นี่ก็ผ่านมาหลายวันแล้วแต่ ยังไงแล้วแบรดลีย์ก็ต้องพักไปสักพักหนึ่งก่อนนะคาดว่าน่าจะหลายเดือนเลย นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีกลุ่มเดิมอย่างอีซักวาตารุเอนโด เอ่อโจวานนี่เลโอนี่เจเดนแดนส์ที่ยังไม่พร้อมลงสนามส่วนโมฮาเหม็ด ซาลาห์ก็ยังติดภารกิจใน แอฟคอน African Cup of Nations ตอนนี้พาอียิปต์ เข้าสู่รอบรองชนะเลิศแล้วนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับซาลาห์ด้วยแล้วกันให้เขาไปถึงฝั่งฝันในการคว้าถ้วยทวีปแอฟริกาให้ได้นะครับ การคาดการณ์ลงเตะ คืนนี้ใครจะลงบ้างครับ มันก็มีตัวเลือกหลายๆคนเหมือนกันนะที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสในเกมลีกอย่าง เฟเดริโก เคียซ่าหรือเจ้าหนูริโอ เอ็นกูโมอาเอ่อเทรนายโยนี่นี่ก็ดาวรุ่งกองกลาง มันก็ชั่งใจอยากต้องดูว่าอาร์เน่อ สล็อตจะจะเน้นมากแค่ไหนใน เกมวันนี้แต่อย่างไรก็ตามถ้าดูจาก คุณภาพนักเตะยังไงแล้วไม่ว่าจะเป็นตัวสำรองของลิเวอร์พูลไปเจอกับตัวจริงบาร์นสลีย์ลิเวอร์พูลก็ยังเหนือกว่าอยู่วันยังค่ำแหละครับ คือหลังจากเกมเนี้ยลิเวอร์พูลก็จะลงเตะในเกมพรีเมียร์ลีกเจอกับ เบิร์นลีย์นะครับในวันที่สิบเจ็ดมกราคมเวลาสี่ทุ่มตรง แล้ว การคาดการณ์จะเป็นอย่างไรผู้รักษาประตูก็คงจะหมุนเวียนนะครับใช้จอร์จี้มาบราชูลี่ลงเป็น นายด่าน ตัวจริง กองหลังเนี่ย แบ็คขวา แบ็คขวานี่ไม่มีแบรดลีย์ก็ต้องดูว่าฟริมปงจะถูกถอยลงมาเล่นเป็นแบ็คขวาหรือเปล่าหรือยังมีแบ็คขวาคนอื่นๆเอ่อ โอ้โหมันก็ไม่มีแบ็คขวา คาวินแรมซี่เหรอจะใช้ไหมอ่ะเพราะไม่ลงเล่นกับ ทีมชุดใหญ่ลิเวอร์พูลมานานแล้วนะครับอ่ะถ้ายึดตามนี้ก็คือฟริมปงยืนแบ็คขวา ปราการหลังตัวกลางต้องมีคนใดคนหนึ่งได้พักนะครับไม่ว่าจะเป็นฟันไดหรือว่าอิบราฮิมาโกนาเต้เพื่อเก็บความสดไว้และคาดว่าจะเป็นฟันไดที่จะถูกพักและส่งโจโกเมสลงเล่นคู่กับ เอ่ออิบราฮิมาโกนาเต้ส่วนแบ็กซ้ายเปลี่ยนจากโนอัสเคอร์เคสมาเป็นแอนดี้โรเบิร์ตสัน กองกลาง ก็ควรจะได้พักครับแม็กแม็กลิสเตอร์กราเฟนแบกผมว่าควรจะได้พักแล้วคนที่จะลงมาก็คือเทรนายโยนี่ เคอร์ติสโจนก็ได้ลงเล่นต่อเนื่องเลยและสบอสไลน์ก็มีโอกาสที่ได้ลงสนามเหมือนกันเพราะว่า ถ้ามันต้องมีตัวจริงสักคนหนึ่งยึดในพื้นที่ตำแหน่งนั้นก่อนสบอสไลน์อาจจะ ยึดตัวจริงไปก่อนส่วนแนวรุกเนี่ยแหละ ผมมองว่าถ้า สล็อตให้โอกาสตัวสำรองโอกาสนั้นก็จะเป็นของเคียซ่าเป็นของเอ็นกูมูฮาทางซ้ายเคียซ่าทางขวา หรือว่าแล้วก็ กองหน้าตัวเป้าเนี่ยก็จะเป็นโคดี้คาโป เพราะว่า กองหน้าตัวเป้าของลิเวอร์พูลในตอนนี้ยังไม่มีใครฟิตเลยอีซักเจ็บ เอกิเต้ก็ยังไม่ฟิตสมบูรณ์ส่วน เจเดนแดนส์ก็เจ็บอีกก็โอกาสนี้ก็จะเป็นของกาโปนี่คือภาพรวมๆของลิเวอร์พูลที่น่าจะลงสนามใน เกมคืนนี้นะครับก็ไล่เรียงกันอีกทีก็จะมีจอร์จี้มาราชูลี่แบ็กซ้ายแอนดี้โรเบอร์สันแบ็กขวาเจนมี่ฟริมปงคู่เซนเตอร์อิบราฮิมาโกนาเต้จับคู่กับ โจโกเมสกองกลางเทนายโยนี่เคอร์ติสโจนส์โดมินิกโซบอสไลน์แนวรุกก็จะเป็น ลีโอเอ็นกูมูฮา เฟเดริโก เคียซ่า แล้วก็โคดี้คักโป หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ จริงๆก็เสียดายเหมือนกันว่าวัตารุเอนโดเนี่ย ถ้าเขาไม่เจ็บเนี่ย เกมนี้ก็มีโอกาสที่เขาจะได้ลงเล่นเหมือนกัน แต่เอนโดร่างกายไม่ฟิตครับ เจ็บมาสักพักแล้วนะครับสำหรับ วัตารุเอนโดนะครับ อืม บาร์นสลีย์ ใครเกิดทันเนี่ย เขาเคยเล่นในพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับ ในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ตอนนั้นเป็นปีที่ผมเพิ่งดูบอลเป็นปีแรกแล้ว ผมมาดูช่วงท้ายๆแล้วก็คงจำบาร์นสลีย์ไม่ได้หรอกในชุดนั้นนะว่าเคยอยู่พรีเมียร์ลีกแต่เคยได้ยินชื่อเจ้าตู่บาร์นสลีย์ตาม สตาร์ซ็อกเกอร์รายสัปดาห์อยู่ แต่มันก็นานมากแล้ว แล้วฟอร์มช่วงหลังของ บาร์นสลีย์เนี่ยแพ้ สาม จาก สี่ เกมหลังสุดอันดับในลีกวันตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบเจ็ด มีคะแนนมากกว่าโซนตกชั้นเพียงแค่ สอง คะแนนเท่านั้นนะครับ แล้วก็ยังไม่ลงเล่นเลยนะตั้งแต่วันปีใหม่ที่เจอกับพอร์ตเวล เอ้ยที่เจอกับวีแกน แล้วพอนัดเจอกับพอร์ตเวลก็ถูกเลื่อนไปอีกก็ นั่นแหละครับ คือถ้ามองในเรื่องแง่ดีเรื่องของสภาพความฟิตก็โอเค บาร์นสลีย์ฟิตกว่า แต่ถ้าเรื่องของ match fitness เนี่ยผมมองว่าลิเวอร์พูลยังดีกว่า และสำรองของลิเวอร์พูลก็ดีกว่าเยอะด้วย คือเกมนี้มันไม่มีปัญหาเลยเลย ถ้าลิเวอร์พูลไม่ประมาทหรือว่าไม่โดนอะไรแบบ แบบงงๆอ่ะที่จะตกรอบ มีเรื่องราวว่าในช่วง สิบห้า ปีที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลตกรอบ เอฟ เอ คัพรอบ สาม เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ซึ่งเกิดขึ้นในเดือนมกราคมปี สองพันสิบเก้า ที่เขาไปแพ้วูฟนะครับ เอ่อ สองหนึ่ง ในยุคของยูเกนคล็อปซึ่งตอนนั้นก็มีการเปลี่ยนตัวหลายตำแหน่งนะครับในเรื่องของตัวจริง อ่า นั่นแหละ แล้วก็ฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลเอาชนะแอคลิงตันสแตนลีย์ในรอบ สาม ก็ได้ประตูจากดิโอโกโชตาเทนเอสนาโนแล้วก็ เอ่อ เจเดนแดนส์แล้วก็เฟเดริโกเคียซ่านะครับ เอ้ย ไม่ใช่สิ ใช่ไหมลิเวอร์พูลปีที่แล้วเดี๋ยวผมหาข้อมูลนิดหนึ่ง เอฟ เอ คัพของลิเวอร์พูล F ฤดูกาลที่แล้วเหมือนลิเวอร์พูลจะตกรอบไวป่ะ ทำไมความทรงจำผมรู้สึก มันเบลอๆไม่รู้ในฤดูกาลที่แล้ว เออ ฤดูกาลที่แล้วในศึก เอฟ เอ คัพเนี่ย ลิเวอร์พูล อ๋อชนะแอคลิงตัน สี่ศูนย์ ใช่ใน ในเดือนมกราคมเอาไปแพ้แพ้พรีมัสอาร์กายเออเออนึกออกแล้ว ในเดือนมกราไอเดือนกุมภาพันธ์อ่ารอบแรกรอบสามเนี่ยคือชนะ แอคลิงตันอย่างที่เรียนไปก็คือนั่นแหละมีโชต้ายิงนะครับมี เอ่อมีเทรนต์มีเจเดนแดนส์แล้วก็เฟเดริโกคีเอซ่าครับ อ่ะ ผู้ตัดสินวันนี้จะเป็นฟาไรฮันแลมนะครับจะทำหน้าที่ อ่ ในเกมนี้นะครับแล้วก็จะเป็นเกมแรกที่ทางฮัลแลมเนี่ยได้ตัดสินในเกมกับลิเวอร์พูลอายุ สามสิบสอง ปีเท่านั้นเคยเป็นนักฟุตบอลมาก่อนครับ แล้วก็ปัจจุบันเป็นหนึ่งในกรรมการที่ เป็นหนึ่งในกรรมการ อี เอฟ แอล ที่ได้รับการยกย่องสูงนะครับโดยค่ำคืนนี้ก็จะเป็นหนึ่งในค่ำคืนที่น่าภูมิใจสำหรับทางฮัลแลมนะครับผู้ช่วยผู้ตัดสินก็จะมีอาริสแตนเนลสันนะครับแล้วก็มีฮาริสโตคาราอีวานอฟผู้ตัดสินที่สี่ก็คือรูเบน ริคาโดอ่าแล้วในก่อนเกมเนี่ยที่แอนฟิลด์ก็จะมีการจับสลาก ประกบคู่รอบต่อไปก็คือรอบสี่ด้วยนะครับโดยจะมีสตีเฟนเจอราร์ดแล้วก็โจโคเป็นผู้จับ ลูกบอลนะครับลิเวอร์พูลกับบาร์นสลีย์จะอยู่ในหมายเลขสิบสี่นะครับแล้วก็ รอบต่อไปจะเตะกันในช่วงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับวันเสาร์นะครับก็เตะในช่วงเวลานั้นนะครับ ก็คืนนี้ไม่มีอะไรครับนอกจากเรื่องของชัยชนะเท่านั้นที่ลิเวอร์พูลต้องเก็บให้ได้ถ้าเก็บ ถ้าคุณอุตส่าห์ไม่แพ้ใครมาสิบนัดแล้วเกมนี้มาแพ้เนี่ยโอ้โห มันยากที่จะทำใจได้ครับฉะนั้นแล้ววันนี้ยังไงแล้วลิเวอร์พูลต้องมีชื่อ อยู่ใน เอฟ เอ คัพรอบสี่ได้นะครับเนื้อหาในวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับขอบคุณทุกการติดตามแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Diip ซี บี ดี นะครับสารสกัดจากกัญชงใครที่มีปัญหาเรื่องของความเครียดนอนหลับไม่สนิทตัวนี้ช่วยคุณได้เลยครับแล้วก็ลองซื้อใช้ดูครับลิเวอร์พูลเตะดึกลองกินตัวนี้มีทั้งตัว oil ตัวแคปซูลแล้วจะทำให้คุณเนี่ยมีความสดชื่นแล้วก็ มีความกระปรี้กระเปร่านะครับ จะทำให้คุณสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างเต็มที่เลยครับวันนี้ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม hossalonso ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ